จรวดว่ายน้ำต่อไปไม่ไหวแล้วก็เลยจมลงไปสู่พื้นสมุทร แล้วก็ไปเจอกับปลาไหลไฟฟ้า โอ้ยเจอกับปลาไหลไฟฟ้าปลาไหลไฟฟ้าเห็นก็ตกใจไม่เคยเห็นมาก่อนเลยจรวดก็เลย
เนี่ย
แงบเข้าไปเพราะคิดว่าเป็นอาหาร แหว่งอีกแล้ว
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอ
แหว่งเลยแหว่งขนาดนี้เลย
เป็นรูปดาวเลยเหรอ
อ๋อ จริงๆเหมือนรูปอะไร
รูปดาว
เหมือนรูปดาว
เรียกไปได้
ทีนี้พระจันทร์ก็เลยเดินทางต่อไปเดินไปแล้วทีนี้ก็ไปเจอกับปลาดาวปลาดาวเป็นไงรูปร่างคล้ายกันไหม
คล้ายกัน
คล้ายกันปลาดาวไปเห็นก็นึกว่าเป็นเพื่อนเพราะว่ามีรูปร่างเหมือนกันปลาดาวก็เลยไปเล่นด้วยพระจันทร์ก็เลยถามกับปลาดาวว่าปลาดาวจ๋าปลาดาวจ๋าเป็นเพื่อนกับฉันได้ไหม ทีนี้ปลาดาวก็ตอบตกลงแล้วก็เป็นเพื่อนกันกับพระจันทร์พระจันทร์ก็เลยชวนปลาดาวขึ้นไปเล่นบนท้องฟ้าด้วยกัน บางคืน ปลาดาวก็ขึ้นไปเล่นกับพระจันทร์หนึ่งดวง สองดวง
ว้า วดาวยังไง
สี่ดวง บางคืนพระจันทร์มีปลาดาวมาเล่นด้วยเต็มท้องฟ้าเล
ว้า
ย ว้าวเป็นไงเต็มท้องฟ้าเลยไหม แล้วเป็นยังไงมีเพื่อนดีไหมคะ ดีต่อไปนี้พระจันทร์ก็ไม่เหงาอีกต่อไปเพราะว่ามีดาวมาเป็นเพื่อน และเป็นเพื่อนที่ดีต้องเป็นยังไงบ้างนะ
รักกัน
ต้องรักกันมีใครตอบได้อีกเป็นเพื่อนที่ดีอะไรอีก
ต้องไม่ทิ้งกัน
ต้องไม่ทิ้งกัน จ๋า
ต้องแบ่ง
แบ่งกันมีใครยังตอบอีกไหม เดี๋ยวนะ
ต้องเสียสละ
เสียสละ
ต้องรักเพื่อน
รักเพื่อนแล้วรักยังไงบ้างอ่ะ
รักเพื่อน
กอดเพื่อน เป็นเพื่อนที่ดีต้องดีต่อกันทุกคนต้องรักกันให้มากๆนะคะ